สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะมาอ่านเรื่องราวสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า วันนี้จะมาอ่านด้วยสองสำรับนี้นะคะ Chubby Bunch เวอร์ชัน2ค่ะสำรับนี้สีฟ้านี้นะคะ แล้วก็ To Love Oracle Card นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูหัวข้อกันท้ายคลิปนะคะ ยังไม่ได้ตั้งหัวข้อนะ จะไม่ว่าทุกการที่เราอ่านหน้าการ์ดหน้าไพ่ทาโร่นะคะ นี่คือดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็รับแต่สิ่งดีๆในคลิปคลิปนี้นะคะ ไปปรับใช้ไปเป็นแนวทางไปเป็น guideline ในการดำเนินความสัมพันธ์กับคนที่คุณรัก หรือคู่ชีวิตหรือตัวคุณเองก็ดีนะคะ ถ้าคุณโสดอยู่นะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราจะมาเปิดวันที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง และถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว เป็นมีหลากหลายแพ็กเกจนะคะ เป็นคำถามถามในสิ่งที่คุณอยากรู้ หรือเน้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ผ่านทางช่องทางไลน์ค่ะ รายละเอียดในการติดต่อจะอยู่ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใต้คำว่าดูเพิ่มเติมหรือรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่ากดเข้าไปที่หน้าช่องหมอตาลค่ะ จะมีรายละเอียดในการทักถามก่อนนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่าวันนี้พลังงานความรักสถานการณ์ความรักครั้งนี้ที่เรากำลังจะอ่านหน้าการ์ดกัน มีพลังงานวันอะไรลัคนาราศีอะไรเกี่ยวข้องบ้างนะคะ วันที่เกี่ยวข้องค่ะ มีวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนาอาจจะเป็นเมษ พฤษภ สิงห์ ธนู กุม แล้วก็มังกรนะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกอีกนะคะ ตัวเลขนะคะ 1 2 3 5 6 9 10 11 15 51 16 61 22 ไม่มี 22 ทำไมหมอตาลเห็น 22 เอ๊ะ 26 62 23 32 69 96 ค่ะ 30 ทำไมถึงพูด 22 อาจจะมีนะคะ อาจจะมีเพิ่มเติมที่ทาโร่สำรับนี้นะคะ To Oracle Card เดี๋ยวเรามาดูนะ ตอนนี้ก็นึกถึง energy เขาหรือเธอคนนี้สิ่งที่คุณอยากรู้ก็ได้นะคะ ให้พี่ไพ่บอกแล้วกันนะคะ ไปเลย มากันเลยค่ะ อธิษฐานนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้นะคะ ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะคะ Seven of Swords Two of Swords Knight of Cups Magician Hermit Nine of Cups Three of Pentacles Hierophant Three of Swords Ten of Cups ไพ่ขยายกันนะคะ Ten of Pentacles King of Swords พลังงานโดดเด่นไปที่ธาตุลมนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ โดดเด่น3ธาตุนะคะ หมอตาลไม่เห็นธาตุไฟนะ อาจจะมีนะคะ แต่เล็กน้อยไม่มากนะคะ คุณกับใครคนนี้ค่ะ มีเรื่องเข้าใจผิดหรือมีเรื่องที่ยังไม่ได้สะสางกันค่ะ มีเรื่องที่ติดค้างอยู่ในใจ เป็นความเสียใจค่ะ เป็นความผิดหวัง เป็นความเศร้านะคะ มีความเศร้าอยู่ในนี้ค่ะ แล้วก็มีความสุขอยู่ในนี้นะคะสามดาบเกิดขึ้นแน่นอนล่ะ อาจจะมีพลังงานใครบางคนหรือคุณทั้งคู่น่ะ จบกันไปแล้ว สิ้นสุดความรักกันไปแล้ว อาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน อาจจะเคยเป็นคนรักกันมาก่อน อาจจะเคยชอบพอกันมาก่อน แต่ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่าตอนนี้ณปัจจุบันที่เป็นอยู่ มันจบลงนะคะ แต่มันไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ พี่ไพ่ที่เราเปิดกันนะ ไม่ได้จบเพียงแค่นี้แน่นอน ขยับกล้องนิดนึงนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณเป็นคู่กันค่ะ คู่ที่ เคยทำอะไรร่วมกันมา ปัจจุบันนี้แหละเคยผ่านบุญผ่านกรรมร่วมกันมา เคยทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันมา เคยมีคำมั่นสัญญาร่วมกันมานะคะ ตัดกันขาดยากค่ะ ยังคงคิดถึง ยังคงมีความรัก ยังคงมีความเสียใจ มีความทุกข์ใจอยู่ในนี้นะคะ มันหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ใครคนนี้นะ เขาไม่อยาก ให้เราสองคนเป็นแบบนี้เลยอะเขาไม่อยากให้เราสองคน มีเรื่องเสียใจ มีเรื่องไม่เข้าใจ มีเรื่องปิดบังกันนะคะ เขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ให้มันดีขึ้น ดีมากขึ้น ไม่ว่าอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่แคร์ ไม่สน ทำให้คุณเสียใจ มีคำพูดหรือปิดบังอะไรไว้นะคะ ไม่บอกคุณ ไม่พูดกับคุณนะ แต่เขาอยากตอนนี้อยากกลับมาทำให้ดีที่สุดนะคะ เท่าที่เขาจะทำได้เลยนะคะ วันนี้เพิ่มเติมนะคะ มีเพิ่มคือวันพุธนะคะ วันพุธเพิ่มขึ้นมา ที่เราเปิดกันช่วงแรกอังคารนะคะ พุธแล้วก็ศุกร์นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมา ลัคนาราศีที่เพิ่มขึ้นมามีไหมเอ่ย มีกันค่ะที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่เราเกริ่นกันไปช่วงแรกนะคะ พฤษภกุมมังกร เมษธนู สิงห์ แล้วก็กันนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมานะ ใครบางคนที่ยังไม่ได้รับการบอกรักบอกชอบหรือ คุณแอบไปชอบเขาคนนี้หรือเขาแอบไปชอบคุณสลับพลังงานเอานะดูเลยนะคะ ว่าเนี่ยมีใครบางคนเนี่ยที่ยังอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ชอบแต่รักผูกพัน อยากอยู่ด้วย มันมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันสามารถเป็นไปได้ เป็นแฟนสร้างครอบครัวหรือว่าคบกันนะคะ แต่ก็มันยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น มันมีเรื่องให้เสียใจก่อน อาจจะเป็นเพราะคนคนนี้ไม่แคร์คุณ อดีตไม่แคร์ไม่สนใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่โฟกัสนะคะ คนคนนี้ไม่โฟกัสเรื่องความรักเลย ช่วงแรกไม่โฟกัสเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ที่แอบรักแอบชอบนะคะ แต่เมื่อผ่านวันเวลาน่ะ คุณและเขาผ่านวันเวลาการที่ได้รู้จักการพูดคุยกันหรือเจอกันนะคะ แล้วมันมีประเด็นปัญหาที่ว่าคุณไม่ทนไม่รอไม่เอาแล้วจ้ะ เสียใจเศร้าใจแล้วทุกข์ใจไม่เอาแล้วนะ พลังงานแบบนั้น คุณเดินออกมาใช่ไหม คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณไม่ต้องเดินออกมาก็ได้ แต่คุณอยู่ในพื้นที่ตัวเอง คุณไม่กลับไป support ความรู้สึกเขาแล้ว คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง พอมันผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นค่ะ คนคนนี้เพิ่งจะได้รู้สติ แล้วก็รู้แล้วว่า เหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญในชีวิตไปอะเข้าใจใช่ไหมคะ ขาดคนคอย support ขาดคนให้กำลังใจ ขาดคนให้สิ่งดีๆอะนะคะ คุณเป็นคนที่ ให้ความสุขให้ความรักเขาอยู่เสมอ เพราะว่าพอเขาไม่ได้จุดนี้ใช่ไหมเหมือนมันขาดอะไรไปนะคะชีวิตเขาอ่ะมันไม่เหมือนเดิม และเหมือนเพิ่งจะเห็นค่าด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่เห็นค่าในวันที่สายนะคะอาจจะสายไปไหมไม่รู้ค่ะขึ้นอยู่ที่คุณและเขาเป็นคนเลือกและตัดสินใจเลยนะหมอตาลบอกนะจะได้มีการพูดคุยกันนะคะจะได้มีการปรับความเข้าใจกันนะคะเพราะว่ามีไพ่ของ Three of Pentacles เกิดขึ้นนะคะคนคนนี้ทั้ง จะพยายามด้วยตัวเองและ มีการไปขอร้องอ้อนวอนมูสายมูค่ะไปภาวนาไปขอพรก็ได้นะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ใครจะไปนะคะไป ขออธิษฐานนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เธอเปิดใจขอให้เธอยอมรับขอให้เธอหายโกรธขอให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะนะคนคนนี้คอยเฝ้ามองดูคุณอยู่ไกลๆไม่ไปไหนค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเรา ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเราเดินออกมาแล้วเราไม่สนใจแล้วฉันไม่อยากสนใจคนคนนี้แล้วเขาไม่เคยแคร์เราเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือเขาทำบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเสียใจจนคุณไม่อยากจะโฟกัสแล้วคนคนนี้คอยส่องเลยนะคะส่องแอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะไม่ว่าผ่านชีวิตจริงได้ถ้าเขาสามารถทำได้หรือผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ที่คุณเปิดเป็นสาธารณะอยู่นะคะ ก็ดูค่ะ อดีตเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่โสดและมีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะโสดก็เลยไม่คิดจะจริงจังกับใครเพราะว่าเขาไม่โฟกัสความรักนะคะใครเข้ามีคนเข้ามาหาเขาเยอะมากนะคะมีคนอยากจีบมีคนอยากสานสัมพันธ์มีคนทักมาหาตลอดแชทเขาไม่เคยว่างคนคนนี้ แชทไม่ว่างเลยนะคะหน้าตาดีโปรไฟล์ดีค่ะพื้นฐานครอบครัวดีด้วยนะคะคนคนนี้พื้นฐานครอบครัวดีนะคะ รวย ถึงเขาจะไม่ได้บอกว่าฉันมีนะแต่ ก็รู้อยู่แล้วอะนะโปรไฟล์ประมาณนี้แล้วก็การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์มันบ่งบอกนะคะว่า คนคนนี้ต้องมีตังค์คนคนนี้รวยพื้นฐานครอบครัวก็ดีนะคะด้านความสุข การ support ในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเป็นครอบครัวใหญ่นะคะคนคนนี้ หมอตาลอยากเปิดเพิ่มขอเปิดเพิ่มขยายหน่อยได้ไหมเพราะว่าไม่ค่อยเคลียร์นะคะมันเป็นไพ่ของการเฝ้าดูปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่เขา จะมาบอกเร็วๆนี้แต่ไม่รู้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงอีกต่อนะคะเรามาเปิดดูกันนิดนึงนะ คนคนนี้จะพยายามค่ะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลอย่างเช่นถ้าใช้ความพยายามเข้าหาแล้วแต่คุณ ทำอะไรไว้ได้อย่างนั้น คุณบอกก็แล้วแต่สิทำอะไรกับฉันไว้ก็รับผลกรรมไปก่อนนะ <laughs> ฉันยังคงใจแข็งอยู่นะ คุณยังคงใจแข็งค่ะ บอกเลย แม้ว่าเขาคนนี้จะเข้าหาหรือจะมีการกลับเข้ามาหรือว่าไปขอพรอธิษฐานอะไรใดๆก็แล้วแต่คุณบอกว่า อยู่ตรงนั้นไว้ก่อนจ้ะชดใช้รับรู้ความรู้สึกซะที่โดนมั่งอะไรแบบนี้นะ <laughs> แน่นิ่งเลยค่ะ นอนแน่นิ่งอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นพลังงานของยังไงก็จะต้องวนกลับมาเจอกัน คุณสองคนก็จะต้องกลับมาเจอกันแน่นอนค่ะอ๋อ King of Pentacles เขายังคงยึดมั่นอยู่ที่คุณน่ะ แน่ใจแล้วมั่นใจแล้วอะนะ ยังไงก็จะต้องแบบยึดมั่นอยู่ที่คุณไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของเขาหลายคนนะคะ ใครคนนั้นก็ไม่เหมือนคุณเนาะพูดง่ายๆเลยคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาแล้วนะคะ สามารถเป็นที่ support ทางใจ ความสุขให้กับคุณได้ สามารถเป็นครอบครัวนะคะ คนเราอ่ะจะคิดว่าคนคนนี้อยากจะให้มาเป็นครอบครัวของเรา นั่นแหละค่ะ ความรู้สึกแบบนั้นแหละ เราอยากจะมั่นคงกับคนคนนี้นี่แหละ เขาก็รู้สึกกับคุณแบบนี้นะ แต่ตอนนี้เหมือนต้องแบบว่ารับกรรมไปก่อนนะ สิ่งที่ เธอเคยทำกับฉันน่ะทำอะไรไว้บ้างล่ะ ก็ชดใช้ไปซะนะ ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ อันนี้นะเป็น มุมมองที่พี่ไพ่บอกนะคะ อาจจะนิ่งกันไปนานอีกสักหน่อยนะคะ 4 เดือนต่อจากนี้ 12 เดือนต่อจากนี้นะคะ มันยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น แต่จะมีการพบเจอกันอยู่เรื่อยๆอาจจะพบเจอแบบผ่านโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่ามีการแบบว่าต้องเจอกันโดยความจำเป็น ก็ต้องเจอกันอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ได้จากไปไหน ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นค่ะ ผ่านช่วงเวลาที่ได้ชดใช้กรรมกันแล้ว หรือผ่านช่วงเวลารอคอยแบบ นานมากๆอ่ะผ่านหลากหลายเดือนอ่ะ3 เดือนขึ้นไปหมอตาลต้องบอกเลยนะคะ ในการที่เขาจะกลับมาง้อหรือกลับมาพูดความจริงหรือความรู้สึกอะไรที่มีต่อคุณนะคะ ก็จะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ บางคนก็จะได้กลับมารักกันนะคะ บอกเลยก็มีไพ่การวนกลับนะ แต่จะได้รักกันไปแบบไหน รักกันในสถานะใด อย่างเช่น รักกันแบบเป็นแฟน รักกันแบบว่า เราเป็นเพื่อนพี่น้องเถอะอะไร หรือคุณไปเจอคนใหม่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เคลียร์นะคะ แต่มุมมองของความรักมันขึ้นอยู่ที่คุณสองคน หมอตาลไม่ได้เห็นว่าคุณเป็นคู่กันก็จริงนะคะ แต่คุณจะได้ลงเอยกันไหม ไม่ขึ้นนะคะ แต่จะได้เคลียร์นะคะ อาจจะเคลียร์ในสถานะใด เป็นเพื่อนไหม เป็นพี่น้องไหม หรือเคลียร์กันแล้วก็จบ happy ending อย่างเช่น เคลียร์แล้วก็ได้กลับมาคบกันอีกครั้ง อะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่ที่มุมมองของคุณ คุณเป็นคนตัดสินใจนะคะ คุณเป็นคนเลือกนะ คุณไม่ใช่ทางเลือกของใครนะคะ จำไว้นะ มาดูว่าพี่ไพ่ To Love Oracle อยากแนะนำสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ว่าอะไรอีกนะคะ อาจจะต้องรอหน่อยนะคะกับคนคนนี้ คนคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ช้าช้ามากค่ะ นะช้ามากๆนะคะ Hermit เกิดขึ้นพลังงานธาตุดินเกิดขึ้นเป็นคนที่ไม่แสดงความรักความโรแมนติกออกมาให้คุณเห็นชัดเจนหรอก แต่มันความรู้สึกที่รักแล้วก็ รักคุณอะความรู้สึกที่รักคุณ ความรู้สึกผูกพันกับคุณมันอยู่ในใจเขา แต่คนคนนี้ไม่พูดนะคะ ต้อง อะไรคะแล้วเราถึงจะรู้ พูดคุยค่ะ พูดคุยค่ะ สื่อสาร การสื่อสารคือสิ่งสำคัญนะคะ ในการที่จะคบกับใครสักคน หรือการที่จะใช้ชีวิตคู่ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ คำพูดเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ เปิดใจพูดคุยกันเลยนะคะ หมอตาลบอกเลย เปิดใจพูดคุยกันเลย ถามความรู้สึก ตรงไปตรงมาชัดเจนเลยนะคะ อย่าอ้อมแอ้ม อย่าเก็บเงียบ ความรัก ถ้าคุณเก็บเงียบหรือคุณไม่พูด มันก็ไม่ไปไหนค่ะ มันจะอยู่ตรงนั้นและไม่มีใครรู้นะคะ ง้างปากเขาออกมา <laughs> ง้างปากเขาออกมานะ พูดสักที อะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูซิ To Love Oracle Card อยากบอกอะไรนะคะ หยินและหยาง คุณอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ในการใช้ชีวิต คุณอาจจะเป็นคนที่เข้ากับสังคมได้เก่งนะคะ เป็น energy ของความสดใสร่าเริงนะคะ หรือใครคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยแคร์ ทำ ในสิ่งที่เขาโฟกัส อย่างเช่น วันทำงานกลับไปทำงานกลับบ้านก็อยู่บ้าน แบบใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตแบบ slow life เข้าใจใช่ไหมคะ slow life ทำในสิ่งที่เขาควรจะทำนะคะ ว่างก็ทำกิจกรรมยังว่างในส่วนที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยไม่ค่อยแคร์ใครหรือแต่คุณเป็น energy โดดเด่นเลยอะไปมีเพื่อนมีสังคมไปเฮฮาไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยมีความแตกต่างกันค่ะ แต่ความแตกต่างครั้งนี้ถ้าคุณได้ปรับจูนกันนะหมอตาลบอกเลย คุณอดีตคุณอาจจะยังไม่ได้ปรับจูนกัน คุณอาจจะยังไม่ได้พูดคุย ยังไม่ได้เปิดใจกัน แต่ถ้าคุณได้พูดคุยได้ปรับจูนกันนะคะ คุณจะเข้ากันได้ดีมากๆ คุณจะมีการให้และรับที่เท่าเทียมกันนะคะ คุณจะมีการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การผสมผสาน การใช้ชีวิต ที่มันลงตัวนะคะ แม้ว่าความแตกต่างไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมอายุภาษาใดๆก็แล้วแต่ที่มันคุณรู้สึกว่ามันแตกต่างกันเกินไป ไม่สามารถปรับจูนเข้ากันได้ แต่ถ้าคุณได้พูดได้คุยได้เคลียร์ ลองดูสิคะว่ามันจะเข้ากันได้ไหม เหมือนอย่างที่พี่ไพ่แนะนำนะคะ The Garden คุณ หมอตาลรู้สึกว่า จากนี้ไปนะคะ คุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น คุณจะรู้สึกได้ปลดปล่อย คุณจะได้รู้สึกเป็นอิสระ จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ไพ่ The Garden เนี้ยเป็นพลังงานที่แบบ มันเป็นไพ่ของการพักผ่อนหย่อนใจ มันเป็นไพ่ของการที่รู้สึกว่า ฉันมีความสุข ฉันแฮปปี้อะมันอาจจะจบแบบว่าจบได้หลายมุมมองนะคะ คุณอาจจะแบบว่าปล่อยคนคนนี้ไปแล้วคุณก็มีความสุขอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ หรือ คุณและเขาได้ปรับจูนกันแล้ว มันก็กลายเป็นเหมือนสวนหลังบ้านนะคะ ที่มีเขาอยู่ในบ้านแล้วคุณก็มีมุมโปรดของคุณอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือการใช้ชีวิตคู่แบบ ที่มันมีความสุขแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกสบายใจนะคะ มันหลากหลายมุมมองนะ ขึ้นอยู่ทางเลือกของคุณนะ หมอตาลจะอ่านเป็นกลางๆและเป็นโดยรวมเลยด้วยกันนะคะ เขารู้นะคะ คุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย เป็นคนที่ช่วยเหลือเขา เป็นคนที่ support เขา ให้กำลังใจ เข้าอกเข้าใจเขานะคะ คุณเป็นคนเสิร์ฟความรัก เขาเรียกว่าเสิร์ฟความรัก ให้อภัย ใจดี อ่อนโยน เข้าอกเข้าใจ เห็นใจเขา คุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนและน่ารัก จุดๆนี้เขารับรู้ได้นะคะ พลังงานที่คุณมีให้เขาคนนี้นะคะ Fortunate ค่ะ จงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ พี่ไพ่แนะนำว่าจงรู้คุณค่าตัวเองอยู่เสมอนะคะ จงเห็นคุณค่าตัวเองอยู่เสมอ ทุกการกระทำทุกการตัดสินใจมันจะเป็นภาพสะท้อน แสดงตัวตนและความเป็นคุณออกมานะคะ อย่าลืมนะคะ มีความรักด้วยก็จะต้องมีสติด้วยนะคะ รักด้วยแล้วก็มีสติไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าทำอะไรที่มันเป็นการรู้สึกว่า มันวู่วามจนเกินไปทำให้เกิดผลร้ายผลไม่ดีต่อความรักต่อใครบางคนหรือคนรอบข้างนะคะ จะคิดจะทำอะไรต่อจากนี้ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตทุกครั้งนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ จงรู้คุณค่าในตัวเองอยู่เสมอ อย่าลดทอนคุณค่าตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเองแบบนี้นะคะ เป็นไพ่แนะนำที่ดีนะคะ การให้อภัยคือบุญสำคัญที่สุดนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคือบุญสูงสุดนะ หมอตารู้สึกแบบนี้นะ อันนี้เป็น วิจารณญาณนะคะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวของหมอตานะคะ การให้อภัยกับใครสักคน หรือให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่นน่ะ เหมือนกับว่าคุณก็ได้บุญแล้วนะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปบริจาค100 ล้าน 1,000 ล้าน หรือว่าบริจาค 20,000 30,000 อะไรอย่างนี้นะคะ การให้อภัยคือบุญที่มีพลังงานสูงสุดมากนะ ตามความเข้าใจของหมอตาลนะคะ หมอตาลรู้สึกว่าเริ่มจากที่ตัวคุณเองก่อนนะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้มันยังไม่โอเค หรือว่ามันมีปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะ จงเรียนรู้กับมันและ สิ่งที่มันผิดพลาดที่คุณเคยผิดพลาดไปหรือที่คุณด้อยค่าใครหรือว่าด้อยค่าตัวเองด้อยค่าคนอื่นอะไรเงี้ยเลิกนะคะแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงเริ่มจากตัวคุณเองก่อนให้อภัยตัวคุณเองให้อภัยสิ่งรอบข้างสถานการณ์มันไม่เป็นใจหรอกค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของตัวมันเองนะคะ จงเรียนรู้กับปัจจุบันและสถานการณ์รอบข้างนะคะเราจะไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามใจ อย่างที่เราต้องการนะคะจงมองด้วย หัวใจและจิตวิญญาณแล้วก็มีสติไปด้วยนะคะแล้วคุณจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าพลังงานของ Divine Feminine ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะพลังงานของผู้หญิงสูงมากนะคะคุณเป็นคนน่ารักจิตใจดี นะคะ คุณสังเกตนะถ้าคุณไปไหนหรืออยู่ในสังคมใดๆหรือใครคนรอบข้างนะคะมันจะมีพลังงานออร่าที่คุณไปส่งถึงเขา บุคคลเหล่านั้นนะคะรอบข้างทำให้เขาอยากคุยด้วยอยากพูดด้วยยิ้มแย้มอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่น่าเข้าหามากๆนะคะ คุณเป็นเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้นะคะสำหรับพลังงานที่เป็นผู้ชายนะคะก็คุณมีพลังงานของเฟมินีนสูงมากคุณก็มีพลังงานไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายแล้วไพ่ใบนี้ Divine Feminine เกิดขึ้นเอ๊ะยังไง ก็คุณเป็นผู้ชายที่จิตใจอ่อนโยนนะคะไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัวร้ายกาจหรืออะไรเป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะพลังงานของผู้หญิงในตัวคุณสูงนะคะไม่ว่าจะเพศใดก็ตามนะ ไพ่ของความสงบร่มเย็นเกิดขึ้น2ใบนะคะ The Garden แล้วก็ The Gardener นะคะความรักของคุณอ่ะมันจะต้องใช้ความเข้าอกเข้าใจกันนะคะถ้าคุณคิดอยากจะสานต่อกับคนคนนี้อยากเดินกันไปต่อจับมือแก้ไขปัญหาพูดคุยกันเคลียร์ใจกันนะคะไม่ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะคะ จงตั้งใจทำต่อไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างแจ้งด้วยตัวของมันเองใครคนนี้ถ้ามีประเด็นกันอยู่ก็จะได้เคลียร์ใจกันอย่างที่บอกนะคะและผลลัพธ์ออกมาคุ้มค่ามากๆคุ้มค่ามากๆเห็นต้นไม้สองต้นที่ยืนอยู่เคียงข้างกันไหมคะต่างคนต่างจะคอย support ซึ่งกันและกันนะคะแล้วคุณจะคอยหนุนนำกันแบบนี้นะคะความหมายของหน้าการ์ดใบนี้นะ เติบโตไปด้วยกันจริงๆนะคะวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณหรือการใช้ชีวิตของคุณและคนคนนี้มันจะเติบโตขึ้นถ้าใครคนนี้ยังไม่ตื่นรู้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะคุณจะเป็นคนนำทางเขาไปคุณจะจับมือเขาให้อภัยและเรียนรู้กันไปอีกครั้งหนึ่งเติบโตกันมากขึ้นเรียนรู้กันมากขึ้นค่ะชีวิตนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณและเขาจะต้องเรียนรู้กันอีกนะคะมันไม่ได้เรียนรู้กันแค่วันสองวันแล้วมันจะโอเคมันจะเข้าใจมันอะไรอย่างนี้นะคะชีวิตนี้มัน มีอะไรอีกเยอะแยะนะคะ ที่อยากให้คุณและเขาได้เรียนรู้นะคะ Soulmate ค่ะ ไม่เปิดแล้วนะ ใบสุดท้ายนะคะ เพราะว่าคุณและเขาคู่กันนะ ช่วงแรก แล้วก็บอกแล้วใช่ไหม คุณและเขาเกิดมาเพื่อได้เป็นแฟน ได้เป็นคนรักกัน เพราะว่าคุณมีความเป็นคู่กันสูงมาก ถ้าคุณผ่านจุดที่เป็นเหมือนบททดสอบทางความรัก การจบเพื่อจากและเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ และก็การกลับมาครั้งนี้มันจะกลายเป็นรักไร้เงื่อนไข เพราะว่าที่หมอตาลยังไม่พูดเรื่องรักไร้เงื่อนไขขึ้นมาตอนแรกอะถ้าสังเกตย้อนกลับไปดูมันจะมีภาพของ Infinity จะมีภาพของ Infinity เกิดขึ้นหลายใบมากๆนะคะ ที่หน้าการ์ดทาโร่นะคะ สุดท้ายแล้วถ้าคุณผ่านบททดสอบครั้งนี้เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาไปได้ และได้มีการเคลียร์ใจกัน ได้มีการเปิดใจกัน คุณจะกลายเป็นรักไร้เงื่อนไขให้กันและกันนะคะ ขึ้นอยู่ที่พลังงานของคุณกับใครคนนี้นะ จะปรับจูนกันเข้าได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าคุณและเขาเป็นคู่กัน เป็น soulmate กันนะคะ แล้วก็เนี่ยนะจำภาพนี้ไว้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่คนเราไม่ได้perfect 100%นะคะ ก็จะมีจุดด้อยข้อบกพร่องอะไรบางอย่าง อยู่ที่ปรับจูนและเรียนรู้กันนะคะอลุ่มอล่วยกันในความรักในความสัมพันธ์นะคะ หมอตาลเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็พลังงานตัวเลขเพิ่มเติมนะคะ หมายเลข 36 15 26 35 14 11 16 34 และ 33 นะคะ และนี่คือพลังงานความรักของใครคะ ใช่พลังงานความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่และใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆ แบบนี้ไปนะคะ วันนี้หมอตาลนำความสุขมาให้กับคุณทุกคนเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆอีกครั้ง หรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนหมอตาลก็นี่เลยจ้า QR Code ด้านล่างนี้นะคะ ให้กำลังใจถ้าชื่นชอบก็สนับสนุนได้เลยค่ะ ตามกำลังตามแรงศรัทธานะคะ หรือถ้าใครอยาก support ช่องตาล Little Tarot นะคะ ใต้ชื่อคลิปนี้จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ จะมีคำว่าปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจช่องตาล Little Tarot แบบนี้กันไปเรื่อยๆ รักกันไปนานๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ขอให้แรงสนับสนุนครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จค่ะ แต่คุณก็จะต้องลงมือทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอาชีพความมั่นคงรวมทั้งความรัก ขอให้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่เป็นรักแท้ให้กับคุณ และเป็นรักที่ซื่อสัตย์แบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะคะ หรือคนข้างกายคุณณ ปัจจุบันนี้ขอให้เป็นรักแท้รักสุดท้ายของคุณนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สนุกสนานกับคลิป Enjoy your clip นะคะ บ๊ายบาย